สวัสดีครับ อันนี้นะครับคือ Paxster มันเป็นรถไฟฟ้าสำหรับ ส่งของนะ เขาสร้างที่นอร์เวย์นะ แล้วก็ผมจะได้ยืมตั้งหนึ่งอาทิตย์เลยนะ <laughs> มันมีแบตเตอรี่ เก้าจุดสอง กิโลวัตต์ hour แล้วก็สามารถที่จะขับได้ หนึ่งร้อย กิโลเมตร แล้วเขาสร้างสำหรับส่งของอ่ะ มันจะมี มันเป็นที่จริงมันเป็นคลาสแบบว่ามันเป็นคลาสมอเตอร์ไซค์ที่มีสี่ล้อ แล้วก็ มันก็ตอนเราขี่มันก็คล้ายขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ย มีเบาะกลางอันเดียว แล้วก็ในนี้ก็มี ปุ่มไฟเลี้ยว ไฟเลี้ยวอยู่นี่ มันมีเสียงนะ น่าจะมีเสียงตอนเปิดไฟเลี้ยวนะ แล้วก็ ถ้าจะถอยก็กดอันนี้ แล้วก็เร่ง ก็อยู่ฝั่งนี้ก็เหมือนมอเตอร์ไซค์เลย ตอนนี้เราเร่งแล้วก็มันก็ไปข้างหน้าแล้วว่ะ แล้วก็มีเบรกที่นี่ อันนี้มันจะเบรกทั้งข้างหน้ากับข้างหลัง มีเบรกอันนี้ อันนี้มันจะเบรกข้างจะไม่ได้เบรกข้างไหน แต่ว่าถ้าเราใช้เบรกอันนี้มันก็จะช่วย regen ด้วย แต่ว่า regen มันแรงนะกับคันนี้ ถ้าเราใช้โหมดเนี่ย ตอนนี้มันอยู่ที่โหมด high นะ มันจะมี power มากสุด ถ้าเราใช้ eco มันก็จะ regen น้อยลงนิดหน่อย แล้วก็ถ้าเราใช้ winter เอ่อ power มันจะเหมือนกับ eco แต่ว่า regen มันจะยิ่งน้อยกว่านั้น นอกจากถ้าเราใช้อันนี้ activate เอ่อมากกว่านั้น แต่ว่าผมก็ใช้ใช้ high เนี่ยมันก็เฮ้ยใช้ high ดีแล้ว แล้วก็มี defroster สำหรับหน้าหนาว มันมีเส้นในนี้มันจะทำให้มันละลายหิมะหรือว่าน้ำแข็งนั่นนะ แล้วก็ แล้วก็มี heated grip สำหรับ snowmobile นะ มันมีเครื่องอุ่นที่ถือนั่นแหละมันจะได้อุ่นตอนหน้าหนาวนะ แล้วก็ มี washer ด้วยเนี่ย เอ๊ะเอ๊ะ นี่นะ มีกล้องถอยหลังด้วยเนี่ย <laughs> แล้วก็ เอ่ออันนี้ก็มี สิบสอง โวลต์ อยู่นี่ สิบสอง โวลต์ ถ้าจะชาร์จอะไร ของ แล้วก็มีนี่มันมันใส่เสียบเอ่อกุญแจนั่นนะ ถ้าเราจะขับ แต่ว่าเราไม่ต้องการก็ได้เพราะว่า เรามีรีโมทแล้วก็ใช้ keyless ก็ได้ ตอนนี้เราเปิด นะนะ ถ้าเราปิด ล็อกหมดเลย มันก็ล็อกนะ แล้วก็กดครั้งเดียว มันก็จะเปิดทุกอย่าง เปิดกล้องถ่ายหลัง เปิดทุกอย่าง แล้วเราก็เริ่มขับได้แล้ว แล้วก็ ข้างหน้ามันมีที่ไว้ของนั่นนะ มันเป็นสำหรับไปรษณีย์หรือว่าอะไรเขาเราเอาของอะไรไว้ข้างหน้าได้ แล้วก็ข้างๆนี้ก็มี มีที่ไว้ อันนี้มันจะเป็น น้ำปัดฝนมันอยู่ในนี้นะ ถังอยู่นี่นะ แล้วก็ เออเดี๋ยวปิดยังไงนะ แล้วก็เราล็อกได้ แต่ว่าเรามันก็ไม่ต้องล็อกก็ได้มั้งน่าจะล็อกนะ แล้วก็ฝั่งนี้นะ ก็มีที่ไว้ของอย่างเงี้ย ถ้าจะถ้าเราจะขนอะไรไปเยอะกับกล่องหรือว่าอะไร แล้วก็ข้างหลังนะมันมีที่ มันจะมีที่มันกล่องใหญ่กว่านี้นะ อันนี้มันเป็นธรรมดา มันจะมี เอ็กซ์ แอล ที่ใหญ่กว่านี้ ตู้ใหญ่กว่านี้ แล้วก็เราก็เปิด ข้างหลังได้อย่างนี้ อ่า ก็กว้างดีแล้วก็ อันนี้มันมีล็อกถ้าเราปิด ถ้าเราปิดไว้นะ ไม่ต้องใช้กุญแจแล้วเราก็แค่ ล็อกรถ เนี่ยตอนนี้ดับหมดเลยนะ ใครมาขโมยของอะไรไม่ได้หรอก เราต้องเราต้องเปิดก่อนเราจะนั่นได้อะก็ดีแล้วก็ เอ่อ <laughs> เดี๋ยวเราจะขับให้คนดูหน่อยนะว่ามันเป็นยังไงเพราะว่าผมเริ่มหิวแล้วเราจะสั่งซูชิในเมืองเราก็ต้องขี่อันนี้ไปในเมือง <laughs> แล้วก็จะดูว่าเป็นยังไงไม่รู้ว่าจะสั่งตอนนี้หรือว่า สั่งตอนนี้ก็ได้มั้งแล้วเราก็ไป ขี่ไปในเมืองไปซื้อซูชินะ โอเค <laughs> โอ้โหนี่มันขับง่วงนี่ว่ะ <laughs> โอเคก็ต้องเปิดไฟเลี้ยวอ่ะเปิดไฟเลี้ยวแต่ว่าผมอยากจะให้มันมีเสียงนะในไฟเลี้ยวมันไม่มีเสียงเลยนะบางทีลืมว่าไฟเลี้ยวยังเปิดอยู่นะ แต่มันโอ้มันก็ขับสบายดีนะเนี่ย ขับได้สบายเลย ใส่ high power แล้วผมเพิ่งจะสั่งซูชิแล้วนะเขาบอกว่า อีกสิบนาทีเสร็จบอกโอ้ไม่ได้ <laughs> ผมจะไปถึงอีกยี่สิบนาทีโน่นเขาก็โอเค แต่ว่าโอ้มันเริ่มหนาวแล้วเนี่ย โอ้ regen นี่แรง regen แรงเลยโอเค น่าจะใส่เสื้อผ้ามากกว่านี้ อ่ะ แต่ก็ใช้ได้ โอเคโอ้ แต่มันสั่นนิดหน่อยนะรถคันนี้ ก็มันเป็น มอเตอร์ไซค์ใช่ไหม <laughs> โอเคแล้วก็เราไม่มี จี พี เอส นะผมไม่แน่ใจว่าต้องขับไปทางไหนแต่ว่าผมไม่อยากจะขับไปที่อุโมงค์นั่นมันน่ากลัวเออเดี๋ยวเราต้องไปไปทางไหนดีอ่ะเออ คงต้องไปทางนี้อ่าไปเลี้ยวตรงไปนี่ไม่ เรามาถึงในเมืองแล้วนะที่ซูชิซิตี้วอล์กเนี่ยแล้วก็ผมก็ตกใจหน่อยนะว่ามันใช้เวลาไม่นานนะนะเราไปเท่ากับรถยนต์เลยอ่ะเพราะว่ามันก็ขับได้เร็วเนี่ยนะมันขับได้ตั้งหกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงไม่มีใครสักคนแซงเราเลยนะ ก็ขับมานี่ง่ายดีนะเนี่ยแล้วก็กินที่น้อยเนี่ยเนี่ยที่จอดรถนะไม่ต้องจอดได้ตั้งสองคันเลยนะ <laughs> แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะไปรับซูชินี่แล้วก็กลับบ้านนะนะ โอ้โหซูชิมาแล้ว แล้วก็ผมก็ซื้อ นมเผือกสองแก้วแต่ว่า ไม่แน่ใจว่าเอาไว้ข้างหลังนี่มันจะมันจะ safe ไหม มันจะล้มไหมเนี่ย เออหรือว่าเราจะไว้ข้างหน้า เออมันมีที่ไว้ของข้างหน้านี่นะนะ แต่ว่ามันเออมันแปลกหน่อยเนี่ยแล้ว เอาวางไว้ยังไงเนี่ยอย่างนี้เหรอเฮ้ยมันจะ มันจะหกไหมเนี่ยนมหกไหม <laughs> หรือว่า เออเออโอเค ไม่แน่ใจหรือว่าเราเอาใส่ในกระเป๋า กล้องก็ได้มั้ง แล้วก็ปัญหาตอนนี้นะ ถ้าเรา เข้ามาในเมืองนี่แล้วอะ แล้ว มันจะออกไปยุ่งยากว่ะเพราะว่า มันมีแต่ one way ห้ามเลี้ยวนู่นห้ามเลี้ยวนี่ อ่าตอนนี้ก็ ติดอยู่นี่ แล้วก็แต่ว่าถ้าถ้าผมขับรถยนต์นะเราก็จะขับเข้าไปในอุโมงค์ได้แต่ว่าตอนนี้มันผมไม่อยากจะไม่กล้าขับไปในอุโมงค์หรอกมันน่ากลัวเราต้องไปทางอื่น ไปที่ไหนดีนะ โอเคเราหาทางออกได้แล้วแล้วก็วิธีนะถ้าเราจะกลับบ้านก็ต้องเราก็ต้องไปทางเดิมที่เรามา <laughs> แล้วทางนี้มัน safe โอ้ <laughs> ทางนี้มัน safe อะเรารู้ว่าไปเอ้ยเสียงอะไรนะ เรารู้ว่าเรามาทางไหนเราก็กลับไปทางเดิมนั่นแหละแล้วก็ไม่มีอุโมงค์ไม่มีอะไรน่ากลัวที่นี่หรอก วุ้ม <laughs> ขึ้นดอยได้สบายนะเหมือนเหมือนรถเครื่องไฟฟ้าที่เชียงดาวเลยนะแต่ว่าแต่ว่าโอ้โหแต่ว่าผมไม่รู้ว่า มันถ้ามันโค้งอย่างนี้เราขับเร็วได้แค่ไหนได้เพราะว่า ถ้าขับเร็วไป พักเนี่ยมันอาจจะคว่ำแล้วนะ <laughs> มันสูงหน่อยอ่ะ <laughs> โอ้ โอ้มันเริ่มเย็นแล้วอ่ะเย็นแล้วเออหรือว่าเราจะเปิดเครื่องอุ่นเปิดเครื่องอุ่น ที่ grip heated grip อ่ะให้มันอุ่นมือหน่อยแต่ว่าน่าจะเอาแจ็คเก็ตหนากว่านี้มา โอ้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 โอเค ก็เรากลับมาที่บ้านแล้วนะ <laughs> แล้วก็ตอนนี้เราก็ชาร์จเดี๋ยวเช็คตัวหน่อยว่าเป็นยังไง เอ่อ เราเสียบชาร์จเออเดี๋ยวลองเช็คอาหารก่อนลืมเกือบลืมเลยเช็คอาหารเป็นยังไง เออก็ไม่เป็นไรเลยเออแล้วก็ milk tea นี่ ก็อะไรนะ นมเผือกนี่ก็ ดีโอเคแล้วก็เราก็เสียบ อันนี้เป็นเสียบเอ่อเป็นเป็นสายบ้านนะธรรมดานะเนี่ย แล้วก็เสียบที่นี่กำลังชาร์จแล้วก็ มันก็ยังบอกแล้วว่า เนี่ยเราเหลือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ เราขับสิบเก้ากิโลเมตรใช้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็แปลว่าเราน่าจะขับได้หนึ่งร้อยกิโลเมตรเลยอะถ้าเป็น full battery เนี่ย แล้วก็มันมีอ่ะอันนี้เป็นความร้อนเหรอเนี่ย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เออโอเคโอเคเรากำลังชาร์จแล้วก็มันมีแอปด้วยนะสำหรับถ้ามันเป็น fleet หลายคนที่ขับด้วยกันนะใช่ไหม หัวหน้าเขาก็เข้าไปดูได้ว่า เนี่ยแบตเตอรี่อยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ voltage เท่าไหร่ เอ่อทุกอย่างเลยข้อมูลทุกอย่างมันอยู่ในนี้หมดเลย มันมีอย่างอื่นด้วยนะเกี่ยวกับ กี่แบบใคร คนขับกี่คนอะไรทุกอย่างมันอยู่ในแอปหมดเลย แล้วก็เดี๋ยวเราจะกินข้าวหน่อยแล้วเดี๋ยวก็ลองเราผมต้องมีธุระอะไรอย่างอื่นด้วยนะ โอเค ตอนนี้เราก็ได้กินข้าวแล้วนะ พักผ่อนหน่อย แล้วก็เดี๋ยวผมก็มีธุระอีก เรามีของที่จะเอาไป ส่งที่ ที่ไปรษณีย์นะ เราได้ซื้อเมียเขาได้ซื้อของออนไลน์ แล้วก็อันนี้คิดว่าเป็นรองเท้ามันมันใหญ่ไปเราก็จะเอาไปคืน แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปรับ อาหารที่ Too Good To Go นะ แล้วก็เนี่ยเราได้ชาร์จนะ ตอนนี้เช็คดูนะแบตเตอรี่ แบตเตอรี่อยู่ที่ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วว่ะก็ขับได้อีกร้อยกิโลเมตรเลยอ่ะอู้ปัดเลอะเลยเนี่ย โอเค ตอนนี้ก็พร้อมแล้ว อู้มันเริ่มเย็นแล้วนะ แต่ว่าคราวนี้นี่ผมเอาแจ็คเก็ตหนากว่านี้มาด้วย แล้วก็ อันนี้ถ้าเป็นหน้าหนาวนะ ที่ไปรษณีย์เขาก็ยังใช้หน้าหนาวนะต้องใส่แจ็คเก็ตต้องใส่ถุงมืออะไรนะ <laughs> แต่เราเปิดที่อุ่น ที่อันนี้อ่ะที่ถือน่ะมันก็ยังตอนนี้มันอุ่นดีแล้วนะ ที่ผมไม่รู้มันชื่ออะไรอ่ะ มันไม่ใช่เป็นพวงมาลัยอ่ะ มันเป็นอะไรอ่ะโอเคเราจะเลี้ยวไปทางนี้ แล้วก็ regen อ๋อ regen แรงดี ผมชอบ แต่ว่าตอนโค้งนี่ต้องระวังหน่อยเออยังไม่เคยให้มันล้มอ่ะ <laughs> อ่ะอันนี้เป็นที่ไปรษณีย์นะ มันเป็นร้านขายของแล้วก็มีไปรษณีย์ด้วยนะ นั่นเนี่ย ผมชอบอันนี้นะรีโมทนะตอนนี้เราก็ได้จอดแล้วนะ เราก็แค่ กดล็อก มันก็ดับหมดเลย ล็อกตัวนี้ใช้ไม่ได้แล้วต้องล็อกหมดเลยอ่ะดีมากเลย แล้วก็ อันนี้มันคืออะไรเนี่ย ใครเอารองเท้าเก่ามาขว้างเนี่ยนะเหมือนกับว่ามีคนหนึ่งซื้อรองเท้าใหม่ แล้วก็เอาอันเก่ามาโยนไว้นี่เลยนะ ทำอะไรเดี๋ยวผมผมไม่แตะนี่นะ มันจะเหม็นหรือว่ามันจะติดอะไรก็ไม่รู้ <laughs> ผมไม่แตะนี่เลยแต่ว่าเนี่ย คนนอร์เวย์มันง่าวแค่ไหนอะ โอเค เข้าไปในนี้ แล้วก็ตอนนี้นะ เราจะไปรับ อาหารที่ Too Good To Go Too Good To Go นี่มันเป็นมันเป็นแอปหนึ่งนะ ที่เราเข้าไป หาดูได้ว่า อ่ามันจะมีอาหารเหลือไม่จริงอะทุกทุกวันอะร้านอาหารแล้วก็ปั๊มน้ำมัน แล้วก็ร้านอะไรที่ขายอาหารนะเขาเอาอาหารทิ้งเยอะมากเลยนะ มันไม่ใช่เป็นอาหารที่เน่าหรือว่าเสียนะ มันเป็นแค่อาหารที่เขาจะเสิร์ฟขาย วันแรก หลังจากนั้นมันอาจจะมีขนมอะไรที่ มันไม่ได้เก่ามาก แล้วเขาก็ต้องมาทิ้ง แต่ว่าแทนที่จะทิ้ง เราก็เข้าไปในแอปได้ แล้วเราก็เลือกว่าเราจะซื้อ หนึ่งหนึ่งแพ็ค แล้วร้านเขาก็จะเลือกเองว่ามีอะไรที่มันเหลือ เราก็จะได้ถุงหลายอย่าง อาจจะเป็นขนม อาจจะเป็นอะไรก็ไม่รู้นะ สลัดอะไรนั่นนะเราจะไปที่ปั๊มน้ำมันที่เนี่ยเอสโซเขาจะมี Too Good To Go อ่ะ เราก็ไป จอดที่นี่ โอ้โอ้ แล้วก็เดี๋ยว จอดที่ไหนดีนะ โอ้ทำไมมีคนนักนะโอ้ เนี่ยอย่างกันนะ เราไปจอดที่ รถเนี่ยเลยนะฮะนี่นะเฮ้ยรถนักเหรอ เฮ้ยผมก็ไม่แน่ใจว่าคันนี้เอ้ยมันมันเล็กเนี่ยมันนิดนึงมันเล็กคันนี้มันเล็กเท่าตุ๊กๆแล้วนะเนี่ย เออเออดีมากโอเคเราไปจอดที่นี่ ไหนปั๊มน้ำมันที่นี่นะเดลิเดลิกอ นี่มันเป็นเดลิเดลิกอเอสโซ แล้วก็ ผมก็ได้ไปรับของแล้วนะ คราวนี้ผมก็เปิดให้ดูว่าได้เยอะแค่ไหน อันนี้มันเป็น บาเกตนะโอเคชีสมันจะเริ่มแห้งนิดหน่อยเนี่ยก็อยู่มันก็คงจะอยู่ในตู้เย็นทั้งวันนะแล้วก็มีขนมตั้งสี่ชิ้นเลยแล้วก็มีขนมปังอีก สามชิ้นโอ้ แล้วก็มี อันนี้เขาเรียกบอลแล้วอีกห้าชิ้นทุกอย่างเนี่ยนะผมจ่ายแค่สามสิบเก้าครูนะสามสิบเก้าครูนั้นเป็นประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบบาทถ้าเราจะซื้อ ตอนมันใหม่นะ คงจะเป็นสัก สามสี่ เท่า ตรงนี้เลยอ่ะหืมก็ได้ตั้งเยอะเลยเนี่ยโอ้โหมีแต่น้ำตาลกับคาร์โบไฮเดรตนี่นะ carb เยอะเลย <laughs> โอเค แล้วก็ตอนนี้นะ เราก็ใช้ Paxster เหมือนกับว่าเป็นแบบรถส่วนตัวใช้ <laughs> แต่ว่าที่จริงคนที่เขาจะซื้ออย่างนี้นะเขาจะใช้ใช้สำหรับ บริษัทนะ เขาก็จะ มี fleet แล้วก็ไปส่งของ ผมก็ไม่ไม่รู้จะทำอะไรเพราะว่าผมก็เคยขับ Nimbus แต่ว่าของที่มันเป็นใน Nimbus มันจะเป็นเก้าอี้มันเป็นล้อมันเป็นอะไรที่มันใหญ่กว่านี้ แล้วมันก็ส่วนใหญ่มันต้องขับไกลกว่านี้อ่ะ ก็ผมก็คงไม่ได้ขับ Nimbus กับคันนี้หรอกมันไม่มันไม่สะดวก แต่ว่าผมก็อยากจะรู้ว่า คุณอยากจะให้ผมลองอะไรบ้างโอ้ขโมยอ่ะ <laughs> อยากจะให้ ผมลองอะไรจะลองขับ range test ไหมดูว่ามันขับได้ไกลแค่ไหน กล่องกล้วย banana box test ต้องดูว่ามันใส่กล่องกล้วยได้กี่อันแต่ว่าผมน่าจะลอง เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล นะที่มันมีที่ไว้ของใหญ่กว่านี้ เออ แล้วก็ ก็ไม่รู้ตอนนี้ผมก็ต้องรีบกลับบ้านแล้วก็ ตัดวิดีโอแล้วก็ลงแล้วก็จะดู feedback ว่า ทุกคนที่ดูเขาอยากจะดูอะไรบ้างกับคันนี้อ่ะแล้วก็มีคงจะได้ยืมตั้งตั้งหนึ่งอาทิตย์เลยอ่ะก็แล้วแต่ว่าเราจะ test อะไรบ้างเออเออ แต่ว่าที่ที่ผมได้ยินนะว่าเขาใช้ Paxster กันหลายที่เลยนะที่นอร์เวย์เอ้ยที่ที่ยุโรปมาใช้กันหลายที่เลย บริษัทใช่บริษัทนั่นนะส่วนใหญ่มันจะเป็นเป็นไปรษณีย์หรือว่าขนอะไรส่งส่งของแพ็กเกจอะไรอย่างเงี้ย เรากลับมาที่บ้านแล้วนะวันนี้ก็ได้ทำธุระตั้งหลายอย่างแล้วก็ พรุ่งนี้ก็ยังมีงานอีกนะดูก่อนว่าจะทำอะไรบ้าง แล้วก็ มันคันเล็กเนี่ยเราจอด ติดกับ ข้างฝานี่ได้เลยอ่ะมันเนี่ยมันไม่มันใหญ่พอๆกับถังขยะแล้วนะ <laughs> ประมาณนั้นแล้วก็ผมก็ คงไม่ต้องยังไม่ต้องชาร์จเพราะว่ามันยังมีอีก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ย เดี๋ยวค่อยชาร์จพรุ่งนี้เช้าก็ได้ เพราะผมไม่รู้ว่าถ้าเราชาร์จถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์มันจะมันจะแย่สำหรับแบตเตอรี่ไหมเนี่ยมันมีสัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยเราขับแค่แป๊บเดียวอะ เราก็ไม่ยังไม่ต้องชาร์จหรอก แล้วก็ อ่ะก็ให้มันอยู่อย่างเงี้ยจอดข้างนอกอย่างเงี้ย เออแล้ว <laughs> คุณว่ายังไง น่าสนใจไหมหืม แล้วก็จะให้ผมเอ่อ test อะไรบ้างอ่ะ ต่อไปนะวิดีโออ่ะ โอเค นั่นคงจะเป็นแค่นี้นะครับ ขอบคุณที่คุณดูวิดีโอนะ แล้วก็เราก็ปะกันใหม่ สวัสดีครับ